สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องของการตรวจยีนก่อนการตั้งครรภ์นะครับ คุณพ่อคุณแม่หลายคนนะครับ ยิ่งเป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่เนี่ยคงจะกังวลใช่ไหมครับว่าลูกเกิดมาเนี่ยจะเป็นอะไร โตขึ้นมาจะมีความผิดปกติหรือเปล่า กลัวลูกจะพิการ กลัวลูกจะเป็นโรคร้ายแรงต่างๆ ไม่ได้แค่ความเครียดกับจิตใจเท่านั้นใช่ไหมครับ ในปัจจุบันเราคงกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายด้วย ฉะนั้นการตรวจยีนนะครับเป็นคำตอบที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยในปัจจุบันนะครับ เราสามารถที่จะรู้นะครับเหมือนเหมือนกับการทำนายเลยนะครับว่าลูกของเราเนี่ยครับจะมีโอกาสที่จะเกิดออกมามีความผิดปกติมากน้อยแค่ไหนนะครับ เชื่อไหมครับปัจจุบันนะตรวจได้มากกว่า หกร้อย ยีนเลยนะครับ ถ้าดูเป็นจำนวนโรคแล้วก็ก็ประมาณ สามร้อย กว่าโรคนะครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับที่คนไทยเป็นกันเยอะๆก็คือโรคทาลัสซีเมียหรือโลหิตจางนะครับ บางครั้งคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นพาหะหรือที่เราเรียกว่ายีนแฝงนะครับ ไม่รู้ตัวเลยไม่มีอาการเลย แล้วก็ไม่มีประวัติครอบครัวนะครับ คุณพ่อคุณแม่เหล่านี้ครับมีโอกาสถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ลูกออกมาจะมีความผิดปกติแล้วก็เป็นทาลัสซีเมีย แต่การตรวจยีนจะช่วยบอกได้นะครับ อันนี้แค่โรคเดียวนะครับผมปัจจุบันเราดูได้เยอะมากมายนะครับ รวมไปถึงโรคหัวใจแล้วก็โรคมะเร็งด้วย จะเห็นว่าประโยชน์เนี่ยมหาศาลเลยนะครับผมพอเรารู้แล้วเราจะได้วางแผนได้อย่างทันท่วงทีนะครับ